แต่วิธีที่ ที่พวกผมใส่กัน ที่ไม่มีกิ๊บล็อกนะครับผมบอกผมบอกไว้นะผมบอกไว้เลยว่าวิธีเราใส่เนี่ยเราใส่กันยังไงนะครับหนึ่งเอาปลายสายเนี่ยสอดเข้าไปทั้งสองห่วง นะครับวิธีที่หนึ่งนะ สองอ้าห่วงออกจากกัน นะครับสามเอาปลายสายสอดเข้าไปตรงกลางห่วง กลับมาด้านขวามือแค่นี้ครับ อย่าให้หลวมเกินไปอย่าให้คับเกินไปเอาหนึ่งนิ้วสอดเข้าไปให้ได้อย่างนี้ไม่หลุดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเชือกไม่ขาดนะฮะ โอเคนะถ้าเชือกไม่ขาดวิธีที่สองหนึ่งเอาปลายสายสอดเข้าไปทั้งสองห่วงเหมือนกัน สองอ้าห่วงออกจากกันเหมือนเดิม สามจับตรงกลางสายพับ ยัดเข้าไปเหมือนเราเอาปลายสายเข้าไปเมื่อกี้ครับ มันจะเป็นโบโบแบบนี้ฮะ โอเคนะนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันแต่เวลาออกออกง่ายครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสามลีนเลย นะครับว่าเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเราต้องทำยังไงกับมัน ดูสายตาผมไม่ดีนะครับเวลาเรามองยังไงให้มัน ไปให้ได้ โอเคไหมครับซึ่งถ้าเราไปออกทริปหรือเราไปขับขี่เนี่ยมันอันตราย ถ้าเราโค้งไม่ได้หรือโค้งไม่ทันเงี้ย นะครับ ถ้าเราโค้งเราต้องมองที่ปลายโค้ง เราอย่ามองอย่างอื่น เอาง่ายๆมองอันไหนได้อันนั้น โอเคไหมครับโอเคนะเดี๋ยวดูท่าทางการขี่และก็สายตาเวลาเข้าโค้ง เอ่อผมเข้าโค้งยังไงโอเคนะครับอ่า อ่าหนึ่งเอาลีนวิทก่อนวิทก็คือคนกับรถไปในแนวเดียวกัน ครับ ลีนวิทคนกับรถไปในแนวเดียวกันสายตามองไปก่อนนะครับมันไปได้โดยธรรมชาตินะครับมองไปก่อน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 นะครับมองไปก่อน
โอ้ป้ายนี้ด้วย
มองไปก่อน โอเคนะครับมันก็ไปอย่างนี้ลีนวิทนะครับมอง มองไปก่อน มอง มองไปก่อนเลยนะครับมองไปก่อนเลย มองไปก่อนเลยครับมองเนี่ย มองไปก่อน มองไปก่อนเลย นี่คือลีนวิท คนกับรถไปในแนวเดียวกัน สอง lean in in ก็พอประมาณนะพอประมาณนะครับเพราะว่า ยางของเราไม่ใช่ยางสนาม นะครับพอประมาณนะครับเอาให้ดูท่าทางเฉย lean in in ก็คือคนอยู่ด้านในรถอยู่ด้านนอก โอเคไหมครับพร้อมป่ะ นะครับยิงครับ ปุ๊บนะครับ เอาครับมองไปก่อน มองไปก่อนเลยรถมันจะไปเองโดยธรรมชาติ มองไปก่อนนะครับ นี่ฮะ มองไปก่อนเลย นะครับมองไปก่อน มองไปก่อนเลย นี่คือ lean in ใช้ในการแข่งขัน racing ความเร็วสูง นะครับสอง lean สาม lean out out ก็คือคนอยู่ด้านนอกรถอยู่ด้านในใช้ในพื้นที่แคบๆถ้าเราโค้งแคบๆเนี่ยเราใช้ lean out ได้นะครับเอาก็คือคนอยู่ด้านนอก นะฮะ คนอยู่ด้านนอกรถอยู่ด้านใน นะครับไปได้ไปได้เหมือนกันนะครับพื้นที่แคบๆปุ๊บ ปุ๊บครับ ปุ๊บ เนี่ย มันไปได้ นะครับเห็นนะสายตาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการขับรถ โอเคไหมครับ ขวามือ นะครับด้านขวามือก่อนขวาซ้ายขวาซ้าย โอเคเนาะ เวลา เวลาเข้า เข้าอย่าห่างเกินไป โอเคนะอย่าใกล้เกินไป เข้าประมาณหนึ่งก้าวข้างหรือประมาณกลวยยางที่วาง ประมาณนี้ โอเคไหม ล้อหน้า ล้อหน้าถึงกลวยยาง เร่ง เร่งผ่อนเร่งผ่อน โอเคไหมเราใช้เบรกจากเครื่องยนต์ ถ้ามันล้นหรือมันแรงเกินไปเราสามารถแตะเบรกหลังไว้ได้ ค่อยๆแตะ โอเคไหมครับโอเคนะ เวลาเข้า เข้าตัวนี้ ให้มองตัวที่สาม เข้าสามมองหกเข้าหกมองเก้า มองข้ามไปก่อนอย่ามองตัวที่เราจะเข้า ถ้ามองตัวที่เราจะเข้าอย่างที่บอก สายตามองอันไหนได้อันนั้น โอเคไหมครับโอเคนะ เอ่อรถของพวกเราใช้เกียร์สองก่อน หนึ่งออกตัวเกียร์หนึ่งแล้วมาเปลี่ยนเกียร์ตอนไหนก็ได้ที่เราถนัดแล้วก็สองแล้วก็เข้าไป โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเอาช้าๆก่อน ขับเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งให้ดูนะครับเอาช้าๆก่อน เมื่อกี้ช้าสุดแล้วนะฮะ โอเคนะเอาใหม่เอาเกียร์หนึ่งเดี๋ยวถ้าเวลาเราเข้าไปเสร็จเนี่ยเราวนขึ้น balance ก็ได้ฝึก balance ไปในตัวแล้วก็มาต่อท้ายแถวเพื่อนโอเคไหมฮะ นี่เอาเกียร์หนึ่งนะครับพร้อมป่ะ ช้าๆก่อนนะครับพร้อมป่ะ
โห
เวลาใช้เบรกใช้สามเบรกพร้อมพร้อมกัน โอเคนะครับ พยายามใช้เบรกหน้ามากกว่าเบรกหลัง นะครับ ทุกคนเข้าใจผิดบอกว่าเบรกหลังดีกว่าเบรกจากล้อหน้า ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด เบรกจากล้อหน้าหยุดได้ดีกว่าเบรกจากล้อหลังอย่างสิ้นเชิง เวลาเราเบรกเบรกล้อหลังเพียงล้อเดียวจะได้ยินเสียงเอี๊ยดต่อมาคือ
ผม
ปุ้มนั่นคือเบรกจากล้อหลังเวลาเราเบรก นะครับเบรกล้อหลังล็อก มันจะลอยจากพื้นนิดนึง ให้มันลากยาว โอเคไหมครับแต่เวลาเราเบรกจากล้อหน้าเนี่ยปุ๊บ โช้คมันจะยุบ และทำให้หน้ายางสัมผัสพื้นมากกว่าล้อหลัง โอเคไหมครับเราก็แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆถ้าเราฝึกใหม่ๆเราแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือใช้เบรกจากล้อหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เบรกจากล้อหลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันเต็มร้อยให้ได้ที่พวกผมใช้ในการแข่งขัน racing ใช้เบรกจากล้อหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบรกหลังแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มัน smooth ในโค้งให้ได้ เวลาเราเบรกปุ๊บ นะครับเบรกปุ๊บ แล้วก็เบรกแต่งล้อหลังให้อยู่ในโค้งแค่นั้นนะครับ นะครับเบรกล้อหลังเพื่อปรุงแต่งให้เบรกอย่างนิ่มนวล โอเคไหมครับเดี๋ยวผมจะสาธิตในการเบรกให้ดูว่าเวลาเราเบรกเนี่ยเราต้องเบรกกันยังไง นะครับเวลาออกตัวเราออกตัวกี่หนึ่งหนึ่งสองรถถึงในช่องว่าง รถถึงในช่องว่างหรือกลวยยางเนี่ยให้ทุกคนคืนคันเร่ง แล้วเริ่มใช้เบรก โอเคไหมครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวดูการสาธิตนะครับรอบแรกเอาจะช้าก่อนรอบสองค่อยไวขึ้น โอเคไหมครับโอเค ก่อน รถจะหยุดจะจอดค่อยบีบคลัตช์ อย่าบีบคลัตช์แล้วมาเบรกถ้าบีบคลัตช์ก่อนเบรกเบรกตัวที่สามจะหายไปคือเบรกจาก
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ โอเคไหมครับโอเคนะท่าทางในการหยุด นะครับเท้าซ้ายต้องอยู่ที่พื้นเท้าขวาอยู่ที่เบรก มือขวาบีบเบรกมือซ้ายบีบคลัตช์ ถ้าหยุดถ้าจอดต้องอยู่ในลักษณะนี้เท่านั้น แต่ว่าถ้าเราเอาเท้าซ้ายอยู่ที่พื้นเบรกจาก ล้อหลังจะ
หายไป
หายไป โอเคไหมครับอ่ะ เบรกปุ๊บ โอเคไหมครับถ้ามาไวเราก็สามารถเบรกได้ โอเคนะ แล้วก็สลับเท้าเป็นเกียร์ สลับเท้ากับ มองหลัง แล้วก็ออกไป เดินคันเร่งให้ต่อเนื่องเดินคันเร่งให้ต่อเนื่องอย่าเร่งผ่อนเร่งผ่อนโอเคไหมครับสายตามองตรงไปข้างหน้าพร้อมไป ครับวิ่งเลยปุ๊บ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  โอเคไหมอย่านั่งติดเบาะ อย่ายืน ให้กึ่งยืนกึ่งนั่ง โอเคไหมครับโอเคนะโอเคอ่ะ ให้มันหยุดก็ได้นะครับอ่ะดู อ่าประมาณนี้นะครับ เวลา เวลาเราขึ้นเนี่ย นะครับเราใช้แต่เบรกหลัง เบรกหน้าห้ามใช้ถ้าใช้เบรกหน้าปุ๊บโช้คมันจะยุบแล้วมันก็จะทำให้รถเสียหลัก แล้วก็ลงไปได้ใช้แต่เบรกหลังครับ แตะปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อย โอเคไหมครับแล้วก็เล่นคลัตช์ไว้ด้วย เล่นคลัตช์ปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ความสัมพันธ์คลัตช์กับเบรกต้องไปพร้อมๆกัน โอเคไหมครับอ่ะไปดูนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งนะใช้เกียร์หนึ่งนะครับพร้อมมา ครับช้าๆนะครับขอยี่สิบนะ นะครับ เบสิกเอายี่สิบวินะครับเอาประมาณนี้ครับช้าๆนะฮะค่อยๆไปนะฮะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ผ่านแน่นอน
ผมจับ จับอะไรสามเอาปอ